5 skill ที่การเป็นผู้นำที่ดีต้องมี 1. การวางแผน การวางแผนที่ดีไม่ว่าจะวางมากวางน้อย แต่ยังไงก็ต้องวางแผน เพราะการวางแผนที่ดีคือการวางรากฐานของการทำงาน ให้ทีมงานเดินทางไปในทิศทางเดียวกัน 2. การแก้ไขปัญหา ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆงานเราต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว แต่การที่ผู้นำมีทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ดี มันทำให้องค์กรและทีมงานของเราไม่ต้องไปเสียเวลาติดอยู่กับปัญหานั้นนานๆ 3. ทักษะในการสื่อสารทั้งการพูดและการฟัง ถ้าหากในทีมเรามีหัวหน้าที่มีการสื่อสารที่ดี แน่นอนครับ การทำงานตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง เราแทบจะไม่ได้เจออุปสรรคอะไรเลย เพราะฉะนั้นทีมคุณจะโชคดีมากๆนะครับ ถ้าหากว่ามีหัวหน้าหรือมีผู้นำที่มีทักษะในการสื่อสารที่ดี พูดเคลียร์สั่งชัดองค์กรของคุณเนี่ยถึงเป้าหมายได้ตามกำหนดแน่นอนครับ 4. การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าหากว่าทีมงานของคุณมีผู้นำที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ชอบออกไปหาประสบการณ์ หรือหาอะไรใหม่ๆ เข้ามาให้กับทีมงาน บอกเลยนะครับว่าทีมงานของคุณเนี่ยเป็นทีมงานที่โชคดีมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ โลกของเราเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่ง และที่สำคัญโลกของเราเดินหน้าอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นถ้าคุณมีหัวหน้าแบบนี้บอกเลยว่าคุณโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเนี่ยจัดเป็นหัวหน้านักพัฒนาเลย ถ้าหากว่าทีมงานของเราองค์กรของเรามีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับองค์กรของเราเติบโตได้อย่างไม่ตกเทรนด์แน่นอน 5. การตัดสินใจ หัวหน้าที่มีการตัดสินใจที่ดี มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด มีการประเมินก่อนและหลังว่าสถานการณ์หลังการตัดสินใจไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าทีมงานของคุณองค์กรของคุณมีหัวหน้าที่มีการตัดสินใจที่มีคุณภาพอยู่แน่นอนครับ การประเมินปัญหาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับองค์กรของคุณเนี่ยมันจะผ่านไปได้อย่างราบรื่น และที่สำคัญเนี่ยเมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยเราสามารถนำการตัดสินใจเหล่านี้มาสร้างเป็นวิธีการป้องกัน เพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นอีกครับที่ ICX เรามีหลักสูตรในการพัฒนาผู้นำในด้านต่างๆ อีกมากมาย หรือถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลาสเรียนต่างๆ นอกเหนือจากนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถทักหาพวกเราได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเจอกันครับ